สวัสดีครับพ่อไก่
ครับผม
ครับผมเช้านี้วันที่ สิบแปด ตุลาหกแปด ครับอยู่ที่
ครับผม
คอกพ่อไก่
ครับผม
บ้านสำราญตำบลสำราญอำเภออาจสามารถจังหวัดร้อยเอ็ด
ครับผม
มื้อนี้เขาจะเลี่ยงจังหน่อยเพราะว่าหยังเด้เบิ้งข้างหลังครับ
ครับ
เยอะมาก
ครับ ตอนนี้เปิดแบบไอ้เกษตรกรเลยหลักหมื่นมาเลย
แล้วก็เป็น ราคาหลักหมื่นนะครับเราก็เป็นแม่ลูก ที่คอกเราทั้งหมด
แม่ลูกแม่ท้องหมดเลยครับ แม่แม่ท้อง
แม่ลูกแม่ท้อง
ครับ
เราเกิดอยู่นี่ทั้งหมดทุกตัวนะครับ
ครับผม
เออควายเราของพวกไก่เองนะครับอาจจะไม่ได้สวยหลายนะครับคือคือยังเห็นล่ะธรรมชาติล้วนๆ
ครับ เพราะว่า มัน
ล่างกับว่าล่างไหมครับอาบกับว่าอาบ
<laughs> ครับล้างก็ไม่ได้ล้าง
เอาแต่ควายแข็งแรงดีทุกตัวนะครับเบิ้งเอารถเลี้ยงธรรมชาติเอาพ่อไก่โคมแรกแม่ลูก
ครับผม คมแรกแม่ลูกแม่เป็นลูกล้านห้าแสน
ครับ
ไอความสูงร้อย ห้าสิบสองเนี่ยครับ
สูงใหญ่มาก
ร้อยห้าสิบสองประกันความสูง
อืมกับ
แล้วก็
บบ่หลุดลอยหาสิบเอ็ดหาสิบสองบ่ครับ
ครับผม
ประมาณนี้แหละครับ
แล้วก็ลูกเขาเป็นลูกเพชรลำโขง ลูกเป็นตัวผู้
โอ้โห
ลูกเพิ่งจะได้เดือนกว่าๆนะครับ
ดอกเขาใหญ่มาก ตัวเนี้ยครับดอกเขาใหญ่มาก
และนี่เป็นลูกแรกนะครับ เป็นสาวท้องแรก
อืมเลื่อยเลื่อยไล่เขามากหน่อยแต่ว่าแม่เพื่อนเนี่ยสวยวงเขากระดานเขาสวยเราเบิ้งเขาพาลีนะครับยังสวยอยู่เลยแบบไม่ได้แต่งนะครับ
ครับธรรมชาติล้วนๆล้างก็ไม่ได้ละ
ธรรมชาติล้วนๆแล้วสวยครับหน้าสวย
ควายมันเยอะเกินเลยก็ต้องออกแบ่ง
ขอเบื้องด้านข้างนะครับพ่อไก่ แม่สูงร้อยห้าสิบเอ็ด ห้าสิบสองนะครับเป็นลูกล้านห้าแสนแล้วลูกตัวติดนี่เป็นตัวผู้ลูกของตัวใดพ่อไก่
ลูกเพชรลำโขงครับ
เพชรลำโขงจัดขาหลังหน่อยนึงครับ ยาวใหญ่ นะครับสวย แต่ห่างไม่ได้อาบน้ำครับ <laughs> ขอฟังราคาก่อนครับพ่อไก่แม่ลูกแบงค์เท่าไหร่ครับ
ตัวนี้ เปิด เปิดแบ่งแสนสองครับ
หนึ่งแสนสองหมื่นบาท
ครับผม
แม่แม่ท่านได้ผสมนี่เนาะ
ยังครับแม่แม่แม่กับสัตว์แล้วแต่ว่าผมว่าจะรอรอบหน้าก็จะผสมเลย
อืมแล้วเป็นลูกแรกนะครับได้สดนะครับ ถ้าติดทองมาราคานี่เกินเอาว่าซื้อๆนะครับเกิดแสนสี่แสนห้านะครับ อืม เอาพอใกล้เดินวนนะ เอาอย่าเกรงจังน้อยนะครับ อืมนี่ครับ อืมยืนนั่นแหละครับสวยแล้วยืนนั่นแหละครับแน่ สวยมาก แน่พอครับสวย ไม่มีตำหนินะครับผมนี่ก็สวยงาม
ครับ
อืมเดี๋ยวเขาก็จะสลับแน่แม่ลูกแน่นุ่มน้อยจังซี่นะครับแล้วก็ราคาหลักหมื่นนะครับสีมีโคมนี่แพงก็มูลเนาะพอไง
ครับ ครับแพงกับเพื่อนคมนี้แพงสุดแล้ว
เอาว่าทันแม่นี่ท้องนะครับผมเสียเลยเพิ่นก็ต้องเปิดแสนห้าแสนหกนะครับถ้าผู้เพิ่นเลี้ยง
<laughs> ครับ
ดีๆนะครับอันนี้พอใกล้ก็เลี้ยงดีแล้วครับแต่หลายตัว สูงใหญ่มากครับโคมนี่แนะนำครับผู้ใดที่ทำหาควายร้อยห้าสิบบวกนะครับ
ครับผม คมคมนี้ราคาพิเศษเลยนะ
ถือว่าราคาพิเศษนะครับแสนสองนี่ เบาเลยครับ แล้วเป็นควายลูกแรกนะครับเริ่มเริ่มตัวเราพันธุกรรมสองชั้นแล้วครับตั้งแต่ตัวเมียเพิ่นมาแล้วลูกซ้ายก็เก่งมากนะครับดอกเขาใหญ่มากเลยครับเดี๋ยวซูมให้เบิ้งนี่นี่ครับ
ครับผม ครับ
ลูกตัวดีมากนะครับ
เนี่ยครับ อืม
ถ้าเป็นลูกตัวเมียนี่ผมไม่ให้เปิดนะครับแสนสองนี่ยังหน่อยต้องมีแสนหกแสนเจ็ดนะครับ
อ๋อครับถ้าเป็นตัวเมียก็
ลูกตัวดีมากนะครับหนังหนาดูกใหญ่ครับ แม่กับใหญ่ยักษ์ขนาดนี้พอกันระดับพ้วยยักษ์นะครับมันสิบ่ยักษ์ไปแดงเลยครับ
<laughs> ตัวนี้ต่อได้ต่อได้แต่ว่าต่อได้นิดหน่อย
เพราะว่าเขาเปิดเปิดถือว่าเปิดเบาอยู่ครับ
<laughs> ครับผม
อ่าพ่อเลี้ยงครับพ่อเลี้ยงพ่อเอาไปต่อกับพ่อเอาไปต่อครับ
ครับ
สำหรับ ผู้เลี้ยงนี่ ดีเลยครับโคมนี่ รอบหน้าจับสัตว์ผสมเอาไม่เลย
ครับ
ถ้าแม่ติดทองมาคือบอกเลยครับ
นี่มันมันมันกลับสัตว์มาสามสี่วันแล้ว
อืม
อีกสิบห้าวันสิบสิบห้าสิบหกวันก็จะได้ถ้าคนจะผสมก็ได้
ได้ผสม น่แม่เป็นลูกล้านห้าแสนนะครับเอาไปพัฒนาเอา ครับพ่อไก่คมต่อไปเลย
ครับ
ครับพ่อไก่ตัวที่สอง
ตัวนี้เป็น ลูกของทองสุกครับ
อืม
เกิดจากแม่ร้อยห้าสิบสี่แม่อยู่ที่นี่แหละครับแต่ตอนนี้แม่เอาไปทำท้องอยู่ ตอนนี้มามาดูแม่เขาได้เลยครับแม่แม่ใหญ่
แม่แม่ก็เป็นควายเฮาอยู่นี่แหละครับ
ครับ แม่เขาเป็น
ลูก
ลูกของ เจ้า แซมหนองบัวอะไรสักอย่างเนี่ยครับ
อืมก็คือว่ามีเรามีก่ออยู่จักเดือนก็พอใกล้ตัวนี้
เก้าเดือนกว่าครับ
เอาไปจัดทายเบิ้งดูตัวนี้ หนาดูกใหญ่ครับ
ตัวนี้ถ้าคนชอบเอาไปแต่งประกวดโอเคนะ
อ่าเพราะว่าเขาประกวดรุ่น
ครับ
สิบเดือนไม่เกินสิบสี่เดือนนะครับทุกมือนี่ควายกับที่ประกวดอยู่ประมาณนี้เราก็สิบสี่เดือนขึ้นไปนะครับ
ครับผม
พอใกล้เดินไปอีกนะครับ เดี๋ยวขอเบิ้งท้ายเบิ้งหางนะครับ ปั้นดงสนามเลยเลยครับเป็นควายเกิดอยู่นี่นะครับ
ครับ
แม่ร้อยห้าสิบสี่นะครับ เบิ้งท้ายเงาหาง
ได้ไหม เฮ้
อืมแล้วพอใกล้เบิ้งทางข้างนี้ขวางข้างนี้ครับ กำลังฝึกกับกำลังฝึก ฟังราคาเลยครับพอใกล้แบงค์เท่าไหร่ครับตัวเนี้ย
ตัวนี้เปิดสามหมื่นเจ็ดพันครับผม
สามหมื่นเจ็ดพันครับหนังหนาดูกง่ายมาก ควายเกิดที่คอกเราเองนะครับเกิดจากแม่ร้อยห้าสิบสี่นะครับ แม่เป็นสายหนองบัวนะครับ
ครับ
นี่ เป็นเป็นลูกตัวใดก่อน
ไอ้ลูกของ ทองสุกครับ
ลูกเจ้าทองสุกนะครับเบิ้งอู้หนาดี สามหมื่นเจ็ดพันบาทครับเหตุประกวดได้นะครับ
ครับผม
รุ่นสิบเดือนถึงสิบสี่เดือนได้เลยครับ
ครับ
นะครับพอใกล้ตัวต่อไปเลย โคมที่สามเป็นแม่ลูก
ครับคนที่สามเป็น
ได้ ครับ
เป็นแม่ลูกลูกตัวเมีย ลูกตัวเมียและตัวเขาเองเป็นลูกเจ้าสัน
อ่า
แล้วก็ ในท้อง ในท้องเป็นลูก เป็นลูกพ่อเผือกอยู่ที่ความเนี่ยลูกแก้วขวา
พ่อเผือกเราเป็นแก้วลูกแก้วฟ้า
ใช่
ทองจักเดือนแล้วครับนี่
ตัวนี้ ประมาณสองเดือนนี่ครับ
สองเดือนชุดสามหัวใจ
ชุดสามหัวใจครับ
แม่ลูกตัวเมียเพราะอะไรตัวเมีย
ลูกนี้ก็คือลูกของพ่อพันธุ์ลูกเงินอุทัย
อ่า
พ่อเขาเป็นลูกเงินอุทัย
ตัวที่เขาประกวดนั่นว่าตัว
ใช่ใช่ตัวที่ประกวดนะครับ
อ่า พันธุกรรมสองสามสั้นตัวเนี่ย แม่เป็นลูกเจ้าซัน อ่าลูกติดตัวเมียเป็นพ่อเขาเป็นสายประกวดลูกอ่า
ลูกของเงินอุทัย
เงินอุทัย
คือเจ้าหนึ่งล้าน
อ่าส่วนในท้อง พ่อพันธุ์เผือกเราเป็นลูกแก้วฟ้า
ของแก้วฟ้า
สามหัวใจแม่สูงเท่าไหร่ครับแม่สูงเท่าไหร่
แม่ร้อย ร้อยสี่สิบเจ็ดบวกครับ
ร้อยสี่สิบเจ็ดแบ่งเท่าไหร่ครับชุดนี้
เปิดแค่หกหมื่นห้าครับ
หกหมื่นห้าคุ้มบอกได้คำเดียวคุ้มครับลูกตัวเมียด้วยแล้วในท้องท้องสองเดือนด้วยครับ
ครับผม ครับผม ครับผม
นี่ครับ เอาพอเดินวนไกลๆยังน้อยแน่ไหมควายบ่ได้ล้างบ่ได้อาบน้ำนะไอ้ขาเพื่อนนี่ก็คืออัตลักษณ์ทุกอย่างครบแหละครับแต่แค่เพิ่นเหยียบขี่โคลนขี่ดินมาสิครับนี่อ่าจัดด้านข้างครับดูลำตัวหน่อย นะนี่ครับสวย นะครับควายธรรมชาติเราล้วนๆครับ นี่พุ่นด้วยครับลูกเพื่อนตัวนี้ลูกตัวนี้ครับ
ลูกตัวเมียลูกนั้นลูกตัวนั้นครับ
นี่ครับ
นี่ลูกเขา
นี่ครับ ลูกจักเดือนก็พอ
ลูกประมาณสี่เดือนกว่าถึงประมาณนี้ครับไม่ไม่เกินห้าเดือน
ประมาณสี่ห้าเดือน
ครับ
เพราะว่าควายอยู่นี่พอพันธุ์เขาอยู่นี่ขึ้นรอบแรก
ครับ
เพิ่นผสมเลยนะครับเราก็ติด นะครับนี่
เพราะมันมีพ่อพันธุ์อยู่ในฝูงมันก็เลยผสมเลย
หกหมื่นเท่าไหร่ก็ครับ
หกหมื่นห้าครับผม
หกหมื่นห้าคุ้มครับชุดนี้แม่ก็ใหญ่อยู่ครับสี่
ครับ
ร้อยสี่สิบเจ็ดอยู่ นะครับพ่อตัวต่อไปเลย ครับพ่อไก่โคมที่ สี่แม่ลูก
โคมที่สี่ตัวนี้แม่เขาเป็นลูกกระทิงผู้
ครับ
แล้วก็ตัวลูกสาวเดินตามเป็นลูกของเพชรสยาม
อืม
แล้วก็ในท้องเป็นลูกของเจ้าหนึ่งล้านท้อง
ลูกสาวเพชรสยาม
ตัวนี้ท้องเกินสามเดือนครับ
โอ้สามหัวใจอีกแล้ว
ครับผม
แม่สูงประมาณใดครับเนี่ย
ตัวนี้ประมาณร้อยสี่สิบสองสี่สิบสามครับ
อืมพอเดินลงไปพุ่นเราจัดทาทั้งข่างให้เบิ้งนะ เหมือนเดิมครับควายเราไม่อาบน้ำแม่ลูกตัวเมีย
ครับ ครับ
ลูกตัวติดลูกเพชรสยามในท้องเป็นอย่างก่อน
ลูกเจ้าหนึ่งล้าน
ลูกเจ้าหนึ่งล้านส่วนตัวเมียเพื่อนเลย
เป็นหลานเงินอุทัย
ลูกเจ้ากระทิงผู้พันธุกรรมสามสั้น
ครับ
แบ่งเท่าไหร่ครับพ่อชุดนี้
คมนี้ก็ เปิดห้าหมื่นไอ้ ห้าหมื่นห้าครับผม
ห้าหมื่นห้า
เอ้ยห้าหมื่นเก้า
ห้าหมื่นเก้ามองเอาหาหมื่นหาแล้วเบิ้งซ้งครับ
ห้าหมื่นเก้า
<laughs> ต่อกันไว้ละ
เปิด เปิดเผื่อต่อนิดหน่อย
คุ้มบอกได้คำเดียวว่าคุ้มครับแล้วควายที่เปิดถูกบ่ได้ว่ามีตำหนินะครับไม่ได้มีตำหนิครับแบ่งออกไปให้เลี้ยง
ครับผม ไม่ใช่ว่าเปิดถูกแล้วเป็นตำหนิควายมันเยอะเลยก็
ครับ
จำเป็นต้องเอาออกบ้าง
ตั้งแต่ตัวเมียลูกเพิ่นเนี่ย สนเขาหกเดือนกับสิบ่ได้ที่ครับสองสามหมื่น
ครับ
ได้เกินราคาเครื่องแล้วแม่เพิ่นท้องแล้วนะครับท้องสามเดือนแล้ว
ครับ ครับ
เอาว่าคุ้มเหรอครับ คุ้มชุดนี้ก็คุ้มชุดเมื่อกี้ก็คุ้มครับผู้ใดมีงบ
ครับ
แนะนำเลยครับไปตั้งฟาร์มซื้อแบบนี้ครับซื้อแบบนี้ยกไปเลยนะครับ
ครับ ครับผม
นี่ครับยืนหันแล้วครับว่า ยืนยืนยืนอ่านี่ครับเบิ้ง หู้เชื่องจับบายได้ทุกตัวนะครับกล้วยหลายกับบ่ตื่นนะครับตากล้องกับยูนีนะครับ
ครับ
นี่ครับลูกสาวเพชรสยามนะครับเป็นควายยูนีนะครับลูกคอกยูนีแหละครับผสมยูนีแหละครับเพราะนั้น
ครับ
ชัดเจนนะครับ
ครับผม
อ่ะครับพ่อตัวต่อไปเลย
ตัวนี้ ตัวแม่เขานี่เป็นลูกของใหญ่กาฬสินธุ์
อ่าครับ
แล้วก็ ตัวลูกตัวสาวตัวนั้นเป็นลูกของเงินอุทัย
ครับ อ่า
แล้วก็ตัวนั้นเป็นลูกของเจ้าหนึ่งล้านก็คือเป็นหลานของเงินอุทัย
ตัวลูกสาวบอกครับ
ใช่ลูกสาว
เอาโคมสามตัวเมีย
ครับผม
แม่ลูก
แล้วก็
เอื้อยเพิ่น
ในท้องผสมวันที่ยี่สิบนี้จะผ่านรอบ
อ่ะ ห้วยสิบว่ารุ่นซีมันดีพ่อ
ครับ <laughs> ลุ้นสีลุ้นสีหัวใจ
ในในท้องใส่อะไรไปครับ
พ่อเผือกพ่อเผือกแก้วเจ้าแก้วเจ้าแก้วเจ้าทองแก้วครับผม
พ่อเผือกลูกแก้วฟ้าเรา ที่เปิดรับผสมอยู่นี่นะครับ อืม
แล้วก็แม่เขาความสูงก็ร้อยสี่สิบ
เอื้อย เอื้อยไล่ไล่เขามาอีกครับ
ร้อยสี่สิบเจ็ดสี่แปดครับ
อ่าโค้งใหญ่ดีมากนะครับแต่แค่บาคือยังบอกแหละครับ
ครับ
แล้วเขาเลี้ยงตกน้ำเลี้ยงน้อยหนึ่ง
มันควายมันเยอะควายมันเยอะ
ชุด สาม สามตัวตัวเมียทั้งหมดแล้วในท้องผสมแล้วรอตรวจท้อง
ตัวเมียทั้งหมดครับ ครับผม
แม่สูงร้อยสี่สิบเจ็ด
ครับผม
แบ่งเท่าไหร่ครับ
ครบชุดนี้เปิดเก้าหมื่นห้าครับผม
เมื่อมันถือตัวยักบาทวะเนี่ย <laughs> เอาอะไรเอาอ่านอ่านเอาครับผู้สิสื่อเบิ้งเอาครับแม่นี่เอาไปรอตรวจท้องตรวจท้องได้วันที่เท่าไหร่พ่อ
ครับ มันมันมันวันวันที่ยี่สิบนี้ได้หนึ่งรอบครับ
ประมาณ อ่าอีกอีกหนึ่งเดือนใช่ไหม
อ่าอีกหนึ่งเดือนครับ
อีกหนึ่งเดือนค่อยตรวจนะครับ
แต่ว่าเปอร์เซ็นต์ติดมันเยอะครับเพราะว่าพ่อพันธุ์ในฝูง
พ่อพันธุ์ พ่อพันธุ์อยู่นี่ครับพ่อพันธุ์ก็เป็นลูกแก้วฟ้าสวยมากนะครับ
ขึ้น ขึ้นธรรมชาติ
ลูกสาวตัวแรกเป็นลูกของตัวใดก่อน
เงินอุทัยครับผม
เงินอุทัยลูกสาวตัวเล็ก
ตัวนี้เป็นหลานเงินอุทัยเป็นลูกของเจ้าหนึ่งล้านตัวที่ประกวด
หลานเงินอุทัย ลูกเจ้าหนึ่งล้านตัวที่ประกวดนั่นแหละครับ
ครับผม
เอาชุดสาม
ครับผม
สามตัวตัวเมียทั้งหมดแล้วในท้อง
ครับ
อาจจะนะครับมีลุ้นสี่
ถ้าจะแยก ก็ได้แต่ว่าเดี๋ยวค่อยโทรมาคุยกัน
อ่า แยกก็ได้นะครับตัวเมียตัวนั้น
ครับผม
โอ้ยพ่อซื้อครับเดินนะพ่อเดินนะครับเราหู้เชื่องดีทุกตัว อยากให้ ควายไปยู่หม่องที่แบบ เพิ่นมีพื้นที่เลี้ยงเนาะพ่อเนาะ
ครับผม
เอาไปเลี้ยงยักชุดสองชุดนี่ผมมาในโอ้ยได้ทุนคืนครับ ขายตะลูกเพิ่นกับพ่อแล้ว
ครับ
อ่ะยืนหันแล้วครับพ่อ นะครับควายไม่ได้ขี่ไล่นะครับ
ก็ลูกตัวเงินอุทัยดูเขาสมัยใหม่เลย
อ่าตัวเมียแต่เขาสมัยใหม่นะครับเนี่ย นี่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 ครับเบิ้ง ลูกสาวทั้งสองตัว
ครับผม
แม่นี่ให้ลูกสาวทั้งสองตัว
ไม่ ลูกมีแต่ลูกตัวเมียนะ
เออในท้องกับรุ่นรุ่นรุ่นตัวเมียเราน้ำนมนะครับเต้านมใหญ่มากนะครับนี่
ครับผม
ห้อยตากว้างอยากซื้อเลี้ยงบุญแหละครับมีเงินให้ซื้อเหมาไว้ถ้าขายเองบุญแหละ
ครับ
ตากว้างบ่มีหม่องเลี้ยง เพราะซื้อครับสำหรับเกษตรกรที่อยากซื้อเป็นของขวัญปีใหม่นะไก่ปีใหม่เราจังน้อยเกี่ยวเขาเกี่ยวน้ำบ่อื่นหม่องเลี้ยงครับซื้อไปโลดราคานี่นะครับมันบ่บ่แพงนี่ครับถือตัวละ
ครับ ครับผม
สองหมื่นกว่าบาทนึง เดี๋ยวในท้องกับท้องมาอีกแม่ก็สิบ่ได้สิครับสี่ห้าหมื่นน่ะ
ครับ ครับ
อืม
แม่เขาก็โครงใหญ่
อืมครับ นี่นี่ลูกสาว
และก็เชื่องทุกตัว
เชื่องทุกตัวครับ สาวนี่ถ้าแยกก็จังโทรมานะครับเดี๋ยวมีราคาให้นะครับ
ครับ
นะครับพ่อตัวต่อไปเลย
ครับผมตัวนี้เป็นลูกของก้าวเจริญตัวแม่เขานะ
ครับ
แล้วก็ ตัวลูกตามหลังเป็นลูกของเจ้าหนึ่งล้านเหมือนเดิม
ตัวเมียหรือตัวผู้ครับ
ตัวผู้ครับตัวนี้เป็นลูกตัวผู้
ลูกผู้
แล้วก็ แม่แม่น่า จากข้าวสามเดือนครับท้อง
อืม
ความสูง ร้อยห้าสิบเอ็ดบวกครับ
โอ้โห พอไปจัดด้านข้างวนไปแล้วจัดทั้งข้างหยุดทั้งข้างให้ผมเบิ่งเนี่ย แม่ลูกลูกตัวผู้ลูกเจ้าหนึ่งล้าน
ครับผม
อาจัดจัดท่าด้านข้างนะครับนิ่งไว้ให้เบิ่งลำตัว ในท้อง
ในท้องท้องเจ้าท้องเจ้าทองแก้วเผือก
สาม ลูกแก้วฟ้า
ครับผม
จะเข้าสามเดือน
ครับ
สามสามเดือนบ่
ครับประมาณใกล้ใกล้สามเดือน
อ่า ลำตัวยาวสูงใหญ่แม่นี่นะครับตากล้องกันเลี้ยงตั้งแต่แรกว่ามันใหญ่ยาวดีงามนะครับแม่นี่ก็งามบ่แพ้แม่แรกเดี๋ยวเปิดทรงเดียวกันเลย
ครับ
แบ่งเท่าไหร่ครับชุดนี้
ตัวนี้เปิดเก้าหมื่นครับ
เก้าหมื่น
ครับผม
แม่ลูกผู้ในท้องสามเดือนไซส์ร้อยห้าสิบเอ็ด
ครับ
แม่เป็นลูกเก้าเจริญ
ครับ
สวย กับพ่อซื้อนะครับพันธุกรรมดีทุกตัวเลยพันธุกรรมมาสองสั้นเบิดนะครับก็ยังบอกแล้วพอใกล้เลี้ยงมาโดน เลี้ยงกับควายชุดนี้ยุควักจนขายลูกไปแต่ว่าจักโตแหละ ลูกก้อนหนาตัวผู้ตัวเมียครับ
ตัวนี้ซื้อมาตั้งแต่สาวน้อยมาสี่แสนตั้งแต่ตอนแรกครับ
อืม ซื้อสาวน้อยมาแล้วขายลูกไปลูกก่อนหน้า
ลูกก่อนหน้าเป็นลูกไอ้ล่ำซำครับ
อืม ลูกก่อนหน้าล่ำซ้ำนะครับ นี่ครับสวยสูงใหญ่ยาวหน้าเขาดีอัตลักษณ์ดีสวยแล้วครับควาย ควายเงินแสนครับวันนี้เอามาเปิดแม่ลูกแล้วแม่ท้องในราคาเก้าหมื่นเก้าหมื่นเท่าไหร่ครับ เก้าหมื่นเฉยๆที
เก้าหมื่นเฉย
เก้าหมื่นซื่อๆนี่แหละครับ อืมไงไงแต่หูแต่เชียงจับได้นะครับ
ๆครับผม
ผู้ใดที่ซื้อไปให้ผู้เฒ่าเลี้ยงเลี้ยงบ้านก็ไม่ต้องห่วงนะครับจับได้บายได้ทุกตัว
ครับผม
นะครับพ่อตัวต่อไปเลยโคมที่เท่าไหร่จำไม่ได้แล้วเอาเบิ้งแม่ลูกเอา
ครับผมจำไม่ได้ไอตัวนี้ตัวแม่เขาเป็นลูก ภูพญา
อืม ลูกภูพญาแม่เพื่อนลูกภูพญา
ใช่แล้วก็ ลูกตัวนี้เป็นลูกของบิ๊กมีน
ลูกเจ้าบิ๊กมีนโอ้
ครับตัวผู้
โอ้ตัวนี้ตัวดีนะครับลูกเพิ่นสังเกตดีๆเดี๋ยวจะเบิ่งคัก
ครับ ได้หนึ่งเดือนกับสองวัน
หนาตึบบึกบึนมาขนาดเลยครับโอ้โห
ครับ ดูเนื้อหนังเขา
โอ
<laughs> ตัว้นี้เหมือนกับไอ้ งัวชาโลเล่
เออเออประมาณนั้นนะครับว่าชะโลเลียงว่าบีมาเตือนแต่ไม่คอขาเป็นมัดมัดกล้ามเป็นมัดมัด
<laughs> ครับ ตัวนี้ความสูงของแม่เขา ร้อยห้าสิบเอ็ดครับ
แบงค์เท่าไหร่ครับพอตัวนี้
ตัวนี้แบ่ง เก้าหมื่นห้าพัน ครับโคมนี้
เอาเบิ้งทั้งขางนะครับจุดเด่นก็คือ ทรงลูกได้ดี กับพันธุกรรมพอพอน้ำพันธุกรรมแม่นะครับเบื้องนี่
ครับ
ลูกไหม โอ้โหบังคอเพิ่นพอเอาไปพุ่น
ใครอยากได้ลูกภูพญา
ไก่กล้องพด นี่ครับ
พลังน้ำนมก็ดีแต่เขาขนาดเขาผอมๆเขาติดขาดน้ำเลี้ยงนะครับ
พอยืนนั่นแหละครับ พลังน้ำนมดีนะครับฐานเต้านมใหญ่นะครับ
ครับผม
ระเบิงครับความสูงเท่าไหร่นะ
ร้อยห้าสิบเอ็ดครับ
ร้อยห้าสิบเอ็ดนะครับเกณฑ์ร้อยห้าสิบบักหลายตัวแล้วครับมันนี้เราเบิ้งครับลูกเพิ่นลูกเจ้าบิ๊กมีนโอ้กระดูกแข้งขา ดึงดึงหนาลูกมาหน่อยนึงครับอยากเขียนลำตัวลูก
ถูกไหม
อ่า พ่อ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 นี่แหละครับนี่ละ โอ้โหครับหนาตึ๊บ อืมนี่ครับ ลูกชายเจ้าบิ๊กมีนนะครับ
ครับ
ผู้ใดมักเล่ากอพันธุกรรมนี่ก็ เอาเลยครับแม่กับตัวดีนะครับแม่ตัวดีเลยล่ะ สูงร้อยห้าสิบกว่าเบื้องหางอีกคืบเดียวลากพื้น เองครับลูกกับตัวดี เก้าหมื่นเท่าไหร่ก่อน
ห้าพันครับ
เก้าหมื่นห้าพันอันนี้ราคาเปิดไว้ทุกตัวนะพอจำไม่ค่อยได้แต่มันหลายตัวแล้ว
ครับ
ยังโทรเข้ามาต่อเอาว่าแม่ลูกตัวนั่นตัวนี้อย่างที่นะครับ
ครับ
คุยราคากันอีกเทียหนึ่งได้นะครับ
ครับ ได้ดีเข้ามาเข้ามาชมตัวจริงครับผมอยากให้มาดูตัวจริง
ยิ่งจะดี แมนแมนครับเอารถมาเลยได้ซื้อกลับแน่นอนครับหลายตัว
ครับ ได้ซื้อแน่นอนเอารถมาใส่ได้เลยถ้าไม่มีรถมาใส่ก็มีรถขนส่งอยู่ครับ
ตัวนี้ ตัวนี้แนะนำลูกเลยครับกระดูกใหญ่มาก นี่ครับนะครับพ่อตัวต่อไปเลยครับพ่อโคมแม่ลูกคือกัน
คมแม่ลูกแล้วก็แม่ท้อง
โอ้
ท้องแก่
โอ
ท้อง้ ท้องเจ็ดแปดเดือนแล้วมั้ง
ครับ
แล้วก็ตัวเขาตัวแม่เขานี้เป็นลูกไข่มุกขาว
ครับ
แล้วก็ตัวลูกนั้นเป็นลูกของโก้มันเพชร
อืม
ในท้อง ท้องเจ้าทองแก้วพ่อเผือกเหมือนเดิมครับ
พองแก้วพ่อเผือก
เจ็ดถึงแปดเดือนครับผม
พ่อเผือกเป็นลูกของแก้วฟ้า
พ่อเผือก ครับผม
ตัวนี้เป็นลูกไข่มุกขาวตัวเมียเพื่อนนี่
ครับผม
ตัวนี้เพื่อนผมเป็นต้นน้อยๆมันตัวนี้
ครับใช่
อืมแต่ตะลูกเพื่อนน้อยๆนี่ นี่ครับแบ่งเท่าไหร่ครับชุดสามหัวใจ
ตัวนี้เปิดแค่หกหมื่นห้าพันครับผม
ลืมถามส่วนสูงแม่สูงประมาณไหนครับ
ร้อยสี่สิบบวกครับ
ร้อยสี่สิบขึ้นนะครับเผือกเบื้องหน้าตาทางเขาทางเขาเปิดดีกระโหลกกระบาลกระดูกไงโค้งสร้างไงหนาอ้างเลือกเลยล่ะครับ
ครับ
อืม ลูกในท้องใกล้จะคลอดแล้วครับดีว่าดีคลอดไส้ปีใหม่นะครับ
ครับ
เอาเบื้องด้านข้างนี่ครับพ่อ นี่ครับ อืม มาบังแม่ได้ป่ะนะเออนั่นไปลูกชายนะครับ เอาเบื้องด้านข้างนั่นแหละครับจอดทันละ ไล่ลูกออกหน่อยนึงครับไล่ลูกออกเดี๋ยวจะให้ดูลำตัวแม่
เฮ้ย
ลูกกับตัวดีหรอครับหน้าตาลำเขาออกดีทั้งเขาออกดีอยู่ นี่ครับ นี่นี่ดูลำตัวแม่ร้อยสี่สิบกว่านะครับ นี่ก็อู้ทองใหญ่แล้วยืนหันละครับพ่อยืนหันละ นี่ครับท้องลงครับแล้ว
ได้
ท้องประมาณแปดเดือน
ครับผม
โอ้ไกลละครับไกลบางบางตัวเก้าเดือนสิบเดือนสิบเอ็ดเดือนอยู่ประมาณนี้แหละ
ครับ
อาจจะนี่แหละครับก้อนปีใหม่นี่แหละเอาไปรุ่นเอาครับรุ่นเอา
ทางเขาก็สวยนะ
ทางเขาแม่งามเลยครับ
ครับ
สวยเลย นี่ครับแล้วลูกอะ
ครับ
นี่ทางเขาดีนะครับ ราคาเท่าไหร่ก็
หกหมื่นห้าครับผม
หกหมื่นห้าสามหัวใจแล้วกับไว้ไว้นี่กับสีคอดเห็นตัวที่สามแล้วครับ
ครับ
อ่ะครับพอตัวต่อไปเลย
ตัวนี้เป็นแม่เผือกแม่แม่ท้อง
อืม
แม่ความสูง ร้อยสี่สิบสามนี่แหละครับ แล้ว
ชุดสามหัวใจอีกแล้ว
ชุดสามหัวใจแล้วก็นี่นี่นี่คือผลงานของเจ้าเผือกที่อยู่ในท้องของทุกตัว
ขี่ขี่ ที่เขาว่าว่าลูก
ใช่
ลูกแก้วฟ้าแล้วแหละ
ใช่ใช่นี่ครับ
ลูกนี่เป็นตัวผู้ตัวเมียครับเนี่ย
ตัวเมียครับผม
อ่าทรงลูกตัวเมียอย่างนะครับ จักเดือนครับลูกตัวติดนี่
ลูกประมาณสี่เดือนครับ
สี่เดือนในท้องเรากี่เดือนครับ
ประมาณสองเดือน
นี่แหละครับคือข้อดีของการมีพ่อคุมฝูงนะครับ
ครับ
ขึ้นปุ๊บมันจัดการกันเองเลย
ครับใช่
เรามันก็ติดเลย
ครับ
มันก็ได้ได้ลูกปีต่อปี
ใช่
แม่สูงร้อยสี่สิบเท่าไหร่ครับเนี่ย
สิประมาณสี่สามครับ
แบ่งเท่าไหร่ครับชุดสามหัวใจ
เปิดเก้าหมื่นเออห้าหมื่นเก้าครับ
ห้าหมื่นเก้า
ห้าหมื่นเก้าไม่ใช่เก้าหมื่นห้า
อันนี้ราคาเปิดนะครับ เอาไปเลี้ยงผู้ใดอยากได้เผือกครับ เอาพ่อเดินวนหน่อยชุดสุดท้ายแล้วครับแม่ร้อยสี่สิบกว่านะครับ
ครับผม
อยากให้ได้ไปยุ่มองดีครับควายมันหลายตัวอีหลีนะครับ
ครับ มันขาดน้ำเลี้ยงตอนนี้
เรา เรามีลูกทุกตัวไหมบ่แม่นว่าเลี้ยงจ้อยเราบ่มีลูกบางคนเลี้ยงอ้วนดีบักคักเรามีปัญหาเรื่องการผสมบ่ติดนะครับ
ครับ
สู่เลี้ยงไอ้จ้อยจังซี่บ่ได้ครับได้ลูกทุกตัวเราลูกในท้องอีกต่างหาก เรียกเอาอะครับจะเอาอ้วนงามหรือจะเอาตกน้ำเลี้ยงเรามีลูกเราก็
ครับ ครับ
ในท้องอีกจังซี่ไปพัฒนานะครับอันนี้เกษตรกรเรียกเอาเลยครับ
ครับผม
อืมบ่บ่ขากใจเขามาเบิ่งที่ฟาร์มที่คอกนะครับ
ครับน่าอยากให้เข้ามาดูตัวจริง
มาเรียกเอา นะครับ
เอารถมาได้เลยยังไงก็ได้ซื้อ
ยังไงก็ได้ซื้อแน่นอนครับ <laughs> ราคานี่บอกไว้ซื้อ
ครับ
พอไก่จำไม่ได้ด้วยซ้ำราคาที่เปิดไป
ครับใช่ใช่
มาถึงสมเท่าไหนเหมาะสมเท่าไหนว่ากัน
ครับ ใช่นั่นแหละมามาตามที่ร้องไว้แล้วก็มาเห็นตัวว่าสมราคาเท่าไหร่ก็มามาว่ากันขายได้ก็ขาย
เออ อืม นะครับบ่ยากบ่ยากครับแบ่งได้เลย
ครับผม ราคานั้น
ครับพ่อ ฝาก
ตั้งใจแบ่งปันแล้ว
ฝากเบอร์โทรไว้นะครับ
ครับ เออศูนย์เก้าแปด
ครับ
สองห้าหก
ครับ
ศูนย์สามศูนย์สี่ครับผม
จับ จี พี เอส มาว่าบ้าน
บ้านสำราญ
บ้านสำราญตำบลสำราญอำเภออาจสามารถจังหวัดร้อยเอ็ด
ครับผม
เข้ามาเบิงอยากให้เข้ามาเบิงเข้ามาเบิงเลยครับถ้า เอฟ ซี ติดตามอยู่นะครับโทรมาอ่าว่าสิเข้ามานัดมือนัดเวลาเข้ามาบ่ได้ตัวหนึ่งก็ได้ตัวหนึ่งแน่นอนครับเข้ามาเลยราคากะ
ครับ ครับผม
มาต่อรองกันเอาหนาคอกอีกทีนึงนะครับ
ครับ
ควายไม่มีตำหนิจักโตนะครับมื้อนี้เห็นเปิดซ้ำนี่บ่ได้มีตำหนินะครับ
ครับผม ไอประกันตำหนิทุกตัวครับผม
อืมแล้วเอกสารตัวใดมีเฮากะไฮเบิร์ดแล้วครับ
ครับ ครับผม
โอเคครับฝากไว้น้องเขาเบิ้งกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้คลิปครับขอบคุณครับ
ครับผมครับผมครับผม ครับผม